ก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสทำคลิปเกี่ยวกับประเทศลาวค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะ อย่างไรก็ตามต้องบอกเลยว่าหนึ่งในเรื่องที่คนลาวหลายคนและคนไทยหลายคนให้ความสนใจก็คือเรื่องของรถไฟ ใช่ฮะ ก่อนหน้านี้เราทำคลิปเกี่ยวข้องกับรถไฟที่วิ่งจากประเทศลาวไปที่ประเทศจีน หรือจากนั่นจากจีนมาที่ลาวก็ได้ ซึ่งคนไทยหลายคนก็ให้ความสนใจอย่างหนักหน่วงนะฮะที่จะไปเที่ยวที่ลาว เพื่อหวังที่จะขึ้นรถไฟจากที่ลาวไปที่ประเทศจีน ต้องบอกเลยว่าเที่ยวหนึ่งประเทศได้ 2 ประเทศเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามต้องบอกเลยว่าล่าสุดฮะที่ประเทศลาวหรือว่าสปปลาวเนี่ยเขามีไอเดียฮะจะสร้างเป็น Smart City หรือว่าเมืองอัจฉริยะ จริงๆต้องบอกว่าโครงการตัวนี้เนี่ยถูกอนุมัติมาตั้งแต่ปี 2020 ช่วงเดือนกรกฎาคม ตอนนี้ผู้นักลงทุนกำลังแบบศึกษาข้อมูลกันอยู่ว่าเหมาะไหมเป็นไปได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะที่สำคัญฮะโครงการที่ว่านี้ถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 2,900 ไร่ จัดประมาณ 12 หมู่บ้านได้แล้วมั้งฮะ ซึ่งโดยรวมเนี่ยแบ่งออกเป็นประมาณ 13 โซน ซึ่ง 13 โซนเนี้ยก็จะมีความอัจฉริยะที่ค่อนข้างแตกต่างกัน โดย 13 โซนนี้นะฮะก็จะแบ่งพื้นที่ให้กับชาวลาวเนี่ยทั้งหมดก็จะ feel แบบโรงเรียนอัจฉริยะ สถานที่ออกกำลังกายอัจฉริยะ ทั้งบ้านคอนโดทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวนั้นกลายเป็นระบบอัจฉริยะทั้งหมดใหม่ทั้งหมดด้วยเทคโนโลยียังไม่พอนะฮะใจกลางเมืองเนี่ยก็ยังจะสร้างเป็นพวกคอนโดมิเนียม บ้านจัดสรรทางด่วนพื้นที่ป่าสวนสาธารณะ ที่ต้องเน้นว่าทุกอย่างเป็นระบบอัจฉริยะที่เชื่อมต่อระบบ Internet of Things ทั้งหมดเลย แล้วก็ยังมีพวกระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายฮะ เช่นลานจอดรถ พื้นที่สีเขียวไว้หายใจอะไรอย่างเงี้ย และเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการนำระบบ e-payment เข้ามาใช้ก็คือระบบจ่ายตังค์แบบไร้เงินสด คือแต่พูดบ้านๆก็คือทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวแกมันกลายเป็นของอัจฉริยะไปทั้งหมดและทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรามันก็จะสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมดเช่นเดียวกัน มันจะอินดี้มากนะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราอ่ะมันเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ทั้งหมด และเราสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้เครื่องเดียวเนี่ยมันเจ๋งมากนะ เอาจริง เอาเป็นว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะฮะ เอาเป็นว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ ชอบมากๆฝากกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ